สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ เหมือนเดิมเลยมาดูดวงกันนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนค่ะ เดือนกรกฎาคม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู คนที่อยากจะดูนะคะ โดยการอ้างอิงจากวันเกิดก็จะเป็นวันที่ 16 ธันวาถึงวันที่ 14 มกรานะคะ ส่วนใครที่รู้ลัคนาตัวเอง อยากจะดูรูปแบบลัคนาก็สามารถดูได้ เอาที่เราสะดวก เอาที่เราสบายใจนะคะ ส่วนคลิปนี้ถ้าเกิดใครฟังแล้วรู้สึกว่าแม่นยำตรงใจนะคะ ก็กดติดตามมันไว้ เพราะว่าจะมีการอัปเดตคลิปอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันนะคะ ไพ่ทั้งหมด 12 ใบ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น มาดูกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 อ่ะ มาดูหน้าไพ่กันสักหน่อยนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ดูซิ ธนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตรวบไพ่นิดหนึ่ง อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศค่ะ เรามาดูกันทั้ง 12 ใบเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทีนี้เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกกันสักนิดหนึ่งนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดอ่ะ อันนี้เป็น point หลักนะคะ ที่มักจะบอกแล้วก็พูดคุยก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในเรื่องของเรื่องราวต่างๆก่อนเสมอนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าไพ่ขึ้นมาเป็นใบนี้ มันจะหมายถึงว่าช่วงเวลานี้นะคะ หรือว่าเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยค่อนข้างที่จะอยากมีโลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยอยากจะยุ่งข้องเกี่ยวกับใครนะ ถ้าเกิดใครที่ จะคุยกับเขาหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเนี่ยคงจะสะดวกหรือคงจะมีความรู้สึกว่าจะต้องผ่านในเรื่องของช่องทางการติดต่อ เช่น LINE นะคะ หรือว่าเป็นแบบช่อง Messenger หรืออะไรต่างๆ แต่การเจอตัวเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างที่จะรักษาในเรื่องของพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยมีในเรื่องของความคิดการที่จะอยากพักผ่อน หรือว่านะคะเป็นในเรื่องของการที่ว่าตัวเราเองเนี่ยมีในเรื่องของความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของการวางแผนชีวิตต่างๆนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่าโดยรวมแล้วเนี่ยภาพรวมจากใบอื่นๆเนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่ดี แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการที่จะได้เงินเนี่ยมองว่าในเดือนนี้เนี่ยสถานะการเงินเนี่ยมันดีอยู่แล้ว ฉะนั้นการคิดการจะลงทุนหรือการทำอะไรเนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่ดี คราวนี้มาพูดถึงเรื่องเงินแล้วเราขอมาดูตำแหน่งการเงินกันนิดนึง มาดูนะการเงินสวยงามมากเลยนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้เพราะว่าไพ่ขึ้นมานะคำว่าสามผานตำแหน่งในเรื่องของการเงินเนี่ยจะหมายถึงการที่ว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะ มีในเรื่องของเงินหรือว่าในเรื่องของภาพรวมในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยในเดือนนี้มันจะคล่องมือนะสบายๆแล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีในเรื่องของแนวโน้มนะคะหรือว่าทิศทางนะที่ตัวเราเองเนี่ยอยากจะคิดอยากจะวางแผนเอาไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำธุรกรรมนะคะการกู้ยืมอะไรต่างๆแบบเนี้ยมันจะฉลุยมันจะราบรื่นมันจะดีนะคะทีนี้สิ่งที่มันได้เพิ่มเติมก็คือจะมีในเรื่องของการที่ว่าทำสิ่งใดก็แล้วแต่จะได้รับในเรื่องของการสนับสนุนและการช่วยเหลือจากคนรอบข้างอันนี้คือดีที่สุดแล้วบางทีนะคะเราทำอะไรแบบนี้เราเนี่ยมีในเรื่องของความมุ่งมั่นความตั้งใจเป็นที่ตั้งอยู่แล้วแหละแต่มันไม่มีใครมา support เราอะแต่มันเหมือนกับว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากแต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการที่จะใช้เงินหรือว่าในเรื่องของการลงทุนกับสิ่งเดิมๆเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่แย่ทำต่อไปได้ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆระวังปัญหาค่ะเพราะว่าใบนี้จะหมายถึงในเรื่องของโอกาสหมายถึงในเรื่องของสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เราคิดอยากจะทำไพ่ขึ้นมาคำว่าน้ำลดตอผุดเนี่ยจะหมายถึงว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของปัญหา หรือสิ่งใดที่เราเริ่มต้นใหม่ที่เราคิดจะทำแล้วพอทำไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราจัดสรรเราจัดการไม่ไหวหรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดหรือว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้พูดง่ายๆเลยว่าสำหรับคนที่มีในเรื่องของการทำงานที่เป็นงานหลักอยู่แล้วการที่จะทำสิ่งใดเพิ่มเติมนับจากนี้ต้องบริหารเวลาดีๆนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะเครียดนะที่บอกว่าจะต้องบริหารเวลาดีๆแล้วก็มีในเรื่องของสติในเรื่องของการแก้ไขเพราะว่าดูในเรื่องของ passion หรือว่างานที่เราทำเป็นหลักเนี่ยในเดือนนี้นะคะขึ้นมาคำว่าดินพอกหางหมูอ่ะมันอาจจะเป็นเหตุผลก็ได้นะที่ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้มีความคิดที่อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยหน่ายเบื่อในเรื่องของงานสิ่งที่เราทำอยู่บางคนอาจจะทำมาสักระยะหนึ่งหรือทำมานานแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าทำไมงานมันดูแบบไม่มีสีสันในชีวิตไม่มีอะไรแล้วมันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยทำงานไปได้เรื่อยๆแต่ว่าเราจะไม่ได้รู้สึกว่าสนุกหรือมีความสุขกับมันนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นหมายเลข79ก็ต้องระวังในเรื่องของแบบการที่ต้องคิดมากหรือว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยเอาไหนขอขยายนิดนึงวิตกกังวลคิดมากเรื่องอะไร เกี่ยวกับในเรื่องของเงินหรอ ในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าในเรื่องของสิ่งที่เรามีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องของความที่เราไม่ได้รับความยุติธรรมบางคนอาจจะมีความรู้สึกแย่กับตัวเองเช่นไปทำงานนะเราทำงานได้ตามปกติอยู่แล้วแหละแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ตั้งใจแล้วก็มีในเรื่องของแบบความมุ่งมั่นแต่ทำไมเราไม่ได้รับโอกาสดีๆเหมือนคนอื่นเพราะว่าคำว่าเงินใต้โต๊ะเนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการเล่นพรรคเล่นพวกก็ได้เช่นกันนะคะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะรู้สึกแย่ตรงนี้นะคะในเรื่องของการที่ ในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือแวดล้อมอย่างเงี้ยปิ๊งมองแบบนั้นนะอาจจะมีในเรื่องของการเมืองในที่ทำงานเกิดขึ้นมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็ตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่ถูกมองข้ามหรือว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของความโดดเด่นฉะนั้นเวลาตอนที่ทำงานอะไรในช่วงนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า จะแผ่วๆอ่ะเหมือนก็ทำได้ตามมาตรฐานของตัวเองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะให้เหมือนกับว่าตั้งใจนะ active เลยมีความสุข happy เลยมันก็ไม่ได้ตอบแบบนั้นเหมือนกับทำงานเพื่อให้มันมีรายได้เข้ามาส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวมันก็จะดูนิ่งๆเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าดวงเนี่ยหรือไพ่เนี่ยเขาขึ้นมาบอกอยู่แล้วว่า จะขี้เกียจอะนะสำหรับคนที่ทำอิสระทำฟรีแลนซ์นะ จะขี้เกียจจะไม่ค่อย active จะเหมือนกับคิดมากวิตกกังวลใดๆก็แล้วแต่อันนี้เป็นสัญญาณที่เราอาจจะต้องมองในอีกมุมหนึ่งกลับกันนะคะก็คือจะทำให้ตัวเราเองเนี่ย มันจะได้รู้ในเรื่องของจังหวะชีวิตทีนี้แก้ยังไงล่ะสิ่งที่ไพ่จะบอกนะคะแก้คืออะไร ต้องเดินทางต้องออกไปข้างนอกล่ะคำว่าบนบานศาลกล่าวถ้าเกิดใครที่เป็นแบบเจ้าของธุรกิจแล้วหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์แล้วรู้สึกว่าขี้เกียจเนี่ยคุณจะต้องแก้โดยการที่ออกไปข้างนอกอาจจะไปไหว้พระเสริมดวงอะไรต่างๆก็ทำได้เลยนะคะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยออกไปแล้วแบบมันจะเสียเงินมันจะหมดเงินบางทีบางอย่างทุกอย่างมันไม่ได้เป็นเรื่องเงินเสมอไปนะสิ่งที่สำคัญที่สุดอะก็คือในเรื่องของเอา passion เอาพลังกายพลังใจกลับมาสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะสำหรับคนที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นอิสระนะเพราะว่าคนที่ทำงานประจำเนี่ยเขาอาจจะเบื่อแต่เงินเขาไม่ได้ลดน้อยลงแต่สำหรับคนที่เป็นสายในเรื่องของการที่ไม่ได้มีรายได้ประจำต้องใช้ในเรื่องของความขยันเป็นตัวตั้งคุณต้องทำแบบนี้นะคะไม่เป็นไรแก้ไขได้อย่างน้อยให้เราสบายใจเลยว่าการเงินน่ะเราผ่านไปได้แน่นอนแต่พอเห็นแบบนี้ปุ๊บอย่าชะล่าใจค่ะการเงินผ่านไปได้ด้วยดีแต่ถ้าเกิดสมมติคุณได้เงินมากขึ้นคุณมีในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินหรือว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีเงินเก็บก็ได้อย่างเงี้ยมันไม่ดีกว่าเหรอจริงไหมก็ต้องแบบฝืนๆตัวเองนิดนึงนะคะที่ต้องบอกต้องฝืนแล้วก็ต้องย้ำเนี่ยดูสิมาดูตำแหน่งสาชากันอีกมันก็จะเป็นสิ่งที่มันย้ำว่าไม่อยากออกไปไหนเลยอยากจะอยู่แต่ตัวเองอย่างเดียวแต่นะคะขึ้นมานะอันเนี้ยมันเป็นตำแหน่งเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางการเดินทางเนี่ยราบรื่นนะสำหรับคนที่เดินทางแบบไปทำงานอะไรทุกวันอันนี้ไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกเพิ่มเติม สมบัติเนี่ยมันเป็นของเก่าแปลว่าในเดือนนี้คุณนะคะชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ค่ะที่จะได้เจอเพื่อนเก่าหรือคนที่ไม่เคยพูดคุยไม่เคยติดต่อกันมานานเขาจะกลับมาแต่ไม่ต้องห่วงนะคะว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลเสีย คือมันมีแนวโน้มที่เป็นในทิศทางที่ดีแหละอาจจะเกี่ยวข้องกับเงินแต่เกี่ยวข้องกับเงินในสิ่งที่มันดีเช่นอาจจะชักชวนคุณลงทุนหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของลู่ทางไอเดียอะไรต่างๆนะสำหรับในเรื่องของตำแหน่งมิตรภาพตำแหน่งเพื่อนหรือตำแหน่งแวดล้อมอันนี้ขึ้นมาดีแต่ว่าปิ๊งบอกแล้วว่าในเรื่องของการลงทุนลงทุนได้ มากไหมไม่ได้นะฉะนั้นการทำอะไรเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการศึกษาก่อนถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือมีไอเดียจากคนรอบข้างคนอื่นเข้ามานะมองว่ามันไม่ได้แย่เอาเป็นว่าในเรื่องของเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็คือจะช่วยเหลือจะสนับสนุนนี่แหละหรืออาจจะมีเพื่อนเก่าที่เข้ามานะคะทีนี้ตำแหน่งเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้เสียแต่ว่าถ้าเกิดมันจะมีในเรื่องของเกณฑ์การผิดพลาดหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นกับคุณนะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่อยากเจอใครไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครส่วนนะคะในเรื่องของการคบหาเนี่ยมองว่าณเวลานี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยคบแต่คนที่มีคุณภาพอยู่แล้วให้สบายใจได้แต่คนที่จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจแล้วก็อึดอัดเนี่ยคราวนี้มันจะไปตกตำแหน่งในส่วนของญาติพี่น้องละ นี่ดูสิญาติพี่น้องขึ้นมาคำว่ามัวเมานะคะก็จะหมายถึงปัญหาเดิมๆซ้ำๆสิ่งที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งนะต้องระวังญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการที่ อยู่นะคะเพื่อที่จะรับปัญหาหรือว่าจะต้องมานั่งรับรู้ปัญหาต่างๆของคนในครอบครัวมันก็เป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะขอไพ่ขยายเพิ่มเติมนิดนึงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็ดีกันนะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แค่อาจจะเป็นในเรื่องของภาวะอารมณ์การที่เราคิดจะเปลี่ยนเขาให้เขากลายเป็นคนใหม่มันเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาค่ะมันยากค่ะเอาไพ่สรุปอีกสักใบหนึ่งนะคะบางอย่างก็ปรับเปลี่ยนได้แต่สักพักหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเดิมมันเหมือนกับ ถ้าเกิดใครที่เหมือนกับว่ามีในเรื่องของญาติพี่น้องที่เอาปัญหามาให้เราอยู่เรื่อยๆคนนั้นเขาก็ยังไม่พร้อมปรับอ่ะจนกว่าเขาจะเจอเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะในเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะปวดหัวสักนิดนึงส่วนในเรื่องของตำแหน่งนะเกี่ยวกับที่บ้านนะที่บ้านสิ่งที่จะต้องระวังอ่ะก็คือในเรื่องของการที่อาจจะมีปัญหานะที่บ้านอาจจะมีปัญหาเรื่องหลอดไฟระบบไฟหรือว่าให้แก้ไขบ้านในจุดใดจุดหนึ่งที่คุณปล่อยให้มันมืดอับชื้นหรือไม่ทำความสะอาดอันนี้ก็คือจะเป็นพลังงานลบที่เกิดขึ้นในบ้านนะคะก็ถือว่าไพ่ขยายเพิ่มเติมค่อนข้างที่จะละเอียดเหมือนกันส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งอริค่ะคราวนี้ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นไพ่กำลังจะเตือนค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูเดือนนี้ห้ามไปช่วยเหลือใครเลยเน้นย้ำเลยนะคะขึ้นมาชัดเจนอยู่แล้วแพะรับบาปนะคะปัญหาต่างๆของคนอื่นอย่าเข้าไปยุ่งโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะมาดูค่ะตำแหน่งวินาศเรื่องเสื่อมเสียคำว่าเราสามคนคือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขามีปัญหาแล้วคุณเนี่ยไปเป็นตัวกลางไปเป็นในเรื่องของตัวที่จะสานความสัมพันธ์ทำให้เขาเนี่ย มีในเรื่องของสถานการณ์สิ่งนั้นดีขึ้นหรือจะพยายามจะให้เขาเหมือนแก้ไขปัญหาได้กลายเป็นว่าคนซวยเนี่ยจะกลายเป็นคุณฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะหรือว่าเดือนนี้เนี่ยไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยไปยุ่งกับใครเน้นไปในเรื่องของการที่แบบเราเนี่ยโฟกัสแต่ชีวิตตัวเองก่อนนะคะต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของการพูดการเจรจาด้วยการตกปากรับคำใครการช่วยเหลือใคร เอาแค่พอดีพอดีอย่าทำจนตัวเองเดือดร้อน เพราะว่านะคะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งทีนี้ขึ้นมาว่าใครสักคนจะทำให้เรียบให้แบบมีปัญหาเนี่ยมันขึ้นมาว่าคำว่าเรา3คนเนี่ย ก็พูดได้ว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณ ถ้าเกิดคนไหนมีแฟนก็อาจจะหมายถึงแฟนก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของญาติพี่น้องก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นคนที่อาจจะผูกพันทางสายเลือด หรือคนที่แบบ มีในเรื่องของอิทธิพลกับคุณมากๆแบบนี้นะคะ ก็ระมัดระวังเอาไว้นะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะ มาดูกันค่ะส่วนคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจโดยที่เราไม่ตั้งใจไม่คาดหวังนะ ทีนี้คนนี้เขาก็อาจจะ เป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานนะคะใกล้เคียงกับคุณ สายงานเดียวกันแบบเดียวกัน ฉะนั้นมีโอกาสที่จะพบรักกัน อาจจะพบรักจากในเรื่องของโลกออนไลน์ก็ได้ หรือว่าอาจจะเจอในเรื่องของการทำงานร่วมกันก็ได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ของคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้ว ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้เวลาร่วมกัน โดยการพักผ่อนอาจจะไปเที่ยวไปไหว้พระเสริมดวงตามที่บอกไปก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการที่จะ ไปท่องเที่ยวนะ เป็นทริปท่องเที่ยวเล็กๆนะ อยากจะดูว่าเอ๊ะ ไปเที่ยวไหนอะไรยังไง หรือบางทีอาจจะแบบไปหาร้านใหม่ๆอะไรๆใกล้ๆบ้านก็ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับอยู่ในทิศทางที่ดีๆนะคะ ดูแล้วค่อนข้างที่จะเบาๆสบายๆ แล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย ในเรื่องของการพูดการเจรจากันเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเป็นหมายเลข17 หมายถึงว่าต้องระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ บางครั้งเราอาจจะพูดตรงพูดแรงเกินไปจนทำให้มีปัญหากันเกิดขึ้น ส่วนความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของการแอบคุยกับใครสักคนหนึ่งไหนดูซิมีโอกาสจะพัฒนาไหม ไม่มีโอกาสพัฒนาเลยอ่ะ มันเหมือนจะดีขึ้นนะ อาจจะดีแบบสักประมาณแค่ช่วง 15 วันแรกอะ พอสักพักหนึ่งอะทุกอย่างมันก็ดู drop เกินไปนะคะ มือถือสากปากถือศีลเนี่ยให้ระวังนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคนเนี้ยคนที่คุยอยู่เขาอาจจะมีในเรื่องของคำพูดหรือวาทศิลป์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเคลิบเคลิ้ม อย่าไปไว้ใจอย่าไปเชื่อใจเขานะ เพราะว่านะมันมีแนวโน้มที่ว่าณเวลาเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคนคนเดียว หรือว่าเขาอาจจะมีในเรื่องของการ พูดคุยกับคนอื่นเพิ่มเติมด้วยแต่ว่ามันขึ้นมาความสัมพันธ์เห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นไม่เป็นไรนะคะ อยู่คนเดียวสวยๆหล่อๆไปก่อนไม่ต้องรีบนะคะ เน้นไปในเรื่องของสุขกายสุขใจเรื่องเงินแล้วกันนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพกันค่ะ สุขภาพเป็นไพ่หมายเลข 49 ต้องระมัดระวังนะคะโอเค ใช้ในเรื่องของ แรงกำลังโดยที่บางทีไม่ดูอายุตัวเอง เช่นบางคนอายุแบบ30-40 กว่าแล้วอะไรเงี้ย เราอาจจะเหมือนกับทำตัวเป็นเด็กอะแล้วเราเป็นยังไงคะ นอนไม่เป็นเวลานะคะ หรือบางทีอาจจะทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ มันเลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีปัญหานะคะ นอกเหนือจากนี้ก็คือจะเป็นโรคยอดฮิตนะคะ คอบ่าไหล่มาแน่นอน โดยเฉพาะการปวดแขนข้างใดข้างหนึ่งเป็นพิเศษส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่ เกิดใกล้บ้าน ถ้าเกิดใครที่เดินทางบ่อยก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ส่วนตำแหน่งสุภะนะขึ้นมาว่าอาบน้ำมนต์อันเนี้ยถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีถ้าเกิดใครที่เป็นสายมูใครที่ชอบในเรื่องของแบบการไปอาบน้ำมนต์หรือว่าการไปเสริมดวงทำได้เลยนะคะเพื่อเสริมในเรื่องของดวงชะตาแล้วก็ตำแหน่งสุภะเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของความรุ่งเรืองฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะไปไหว้พระแบบเนี้ยอันนี้จะเน้นนะในเรื่องของการไหว้พระในเรื่องของการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ที่จะแบบพลังงานดีๆแล้วก็แนะนำเลยนะคะถ้าเกิดใครที่เหมือนกับมีในเรื่องของความเชื่อต่างๆถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพให้ไปมีในเรื่องของการไหว้นะหรือเดินทางไปที่วัดก็คือของแม่ชีบุญเรือนนะคะลองดูแล้วกันนะมีหลายที่หลายแห่งเลยที่มีการสร้างเอาไว้แต่ถ้าเกิดใกล้ๆในกรุงเทพจริงๆก็จะเป็นวัดอาวุธนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่เหมือนกับว่าอยากจะเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยก็คงยังแนะนำหลวงพ่อโสธรนะที่นี่พลังงานดีนะแล้วแต่คนแล้วแต่จริตคนแต่ถ้าเกิดปิ๊งแนะนำเนี่ยปิ๊งจะแนะนำประมาณนี้อาจจะเอาน้ำมนต์นะคะตามสถานที่นั้นๆแล้วมาพรมมาลดตัวเองเพื่อที่จะเสริมสิริมงคลให้กับเราก็ได้นะคะอ่ะขอดูการทำบุญเสริมนิดนึงเน้นอะไรอ่ะ นั่งสมาธิสวดมนต์นะไพ่ขึ้นมาว่าหัวร้อนอ่ะมันก็เห็นอยู่แล้วว่าบางทีเราแบบมีอะไรเข้ามากระทบบางทีเราจะอารมณ์ขึ้นลงง่ายฉะนั้นสิ่งที่ไพ่จะขยายเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการสวดมนต์การปฏิบัติด้วยตัวเองหรือว่าในเรื่องของการทำสมาธิอาปานสติก็ได้นะคะไม่มีผิดไม่มีถูกขอแค่ความสบายใจเป็นที่ตั้งนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะค่ะมาดูกันสักหน่อยลาภะเกิดอะไรขึ้นนะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีแน่นอนจะมาจากไหนจะมาจากเด็กจะมาจากลูกจากหลานและจะมาจากสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองค่ะเป็นตำแหน่งบริวารที่สวยงามฉะนั้นลองดูเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเลขนำโชคจากไพ่นิดนึงแล้วกันนะคะมีเลขอะไรบ้างขอ3ใบเลยนะคะมี45ค่ะ60ค่ะและเลข1ค่ะตามนี้เลยย้ำอีกรอบนึง45 60และเลข1ค่ะขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูใครฟังคลิปนี้แล้วแม่นถูกใจกดติดตามกันไว้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ